สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ ในการเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์สัปดาห์ที่ แปด นี้นะคะ คุณหนาจะมาอธิบายการทำใบงานในสัปดาห์ที่ แปด ใบงานในสัปดาห์ที่ แปด นะคะ จะมีทั้งหมด สอง ใบงาน เรามาดูใบงานแรกกันเลยค่ะ ในใบงานแรกนะคะ จะเป็นภาพเกี่ยวกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ในภาพจะมีพ่อแม่แล้วก็ลูก และให้นักเรียนเขียนนะคะ อธิบายว่า ลูกเนี่ยได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอะไรบ้างจากพ่อแม่หรือว่าทั้งพ่อและแม่นะคะ อย่างเช่น ลักษณะสีผม ลักษณะเส้นผม สีตา สีผิว ว่าลูกเนี่ยนะคะได้รับการถ่ายทอดลักษณะอะไรจากพ่อแม่หรือว่าทั้งพ่อและแม่บ้างนะคะ ส่วนใบงานที่สองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในใบงานที่สองนะคะ จะเป็นภาพครอบครัวของสุนัข จะมีพ่อสุนัขแม่สุนัขแล้วก็ลูกของสุนัข ในใบงานของนักเรียนเนี่ยนะคะ เมื่อถ่ายเอกสารมาแล้วมันจะไม่มีสี เพราะฉะนั้นนักเรียนดูสี จากของครูนะคะ ตัวพ่อนะคะ ตัวพ่อนะ จะเป็นตัวสี น้ำตาลนะคะ นั่นคือตัวพ่อ ส่วนของตัวแม่ก็คือตัวสีขาวนะคะ แล้วที่เหลือก็คือลูก ให้นักเรียนเขียนอธิบายว่าลูกของสุนัขได้รับการถ่ายทอดลักษณะอะไรบ้างจาก พ่อสุนัขแม่สุนัขหรือได้รับทั้งพ่อและแม่ของสุนัข อย่างเช่น สีตา ลักษณะของเส้นขน สีขน ลักษณะของเท้า ลักษณะของหูนะคะ อย่างเช่น หูตูบหรือว่าหูตั้ง นะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะ คุณหนาก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ